สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับองอาจอยากแบ่งปันนะครับ วันนี้นะครับจะมาพูดเรื่องฝุ่นอย่างจริงจังเลยนะครับ บอกเลยนะครับ ตอนนี้สภาพอากาศแบบนี้ฝุ่นแบบนี้ มันจะตายกันหมดอยู่แล้วนะครับ ขนาดหายใจยังไม่กล้าจะหายใจกันเลย แล้วคนที่เป็นรัฐบาลอยู่ตอนนี้แล้วบอกว่าทำอะไรไม่ได้ถ้าทำอะไรไม่ได้ก็ออกไปให้หมด ไม่ต้องอยู่ ก็ให้ข้าราชการเข้าบริหารไป ใช่ไหมครับ คุณไม่มีญาติอยู่ภาคเหนือใช่ไหมคุณไม่มีคนอยู่ภาคเหนือคุณไม่มีพ่อแม่อยู่ภาคเหนือใช่ไหมคุณไม่มีลูกอยู่ภาคเหนือใช่ไหม ใช่ไหมครับเนี่ยเขาประสบปัญหากันขนาดนี้แล้วคุณบอกว่าคุณประกาศภัยเขตภัยพิบัติไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีหลักเกณฑ์ในการที่จะประกาศคุณก็ไปทำหลักเกณฑ์สิครับ อากาศคุณภาพอากาศมันมีหลักเกณฑ์ของมันอยู่แล้วว่าควรจะต้องมีเท่าไหร่ถึงจะอยู่ได้ อันนี้มันเกินกว่ามาตรฐานไปเยอะมากๆๆแล้วทำไมคุณไม่ประกาศให้มันเขตภัยพิบัติแล้วก็ให้ผู้ว่าสามารถที่ใช้งบกลางในการที่จะซื้ออุปกรณ์แจกชาวบ้านเขาทำห้องที่เป็นห้องอากาศสะอาดให้คนไข้คนแก่ให้กับเด็ก เขาก็บอกขอความร่วมมือขอความร่วมมือให้หน่วยงานราชการหยุดทำงานขอความร่วมมือให้หน่วยงานราชการในการไปทำห้องอากาศสะอาดเขาไม่มีงบ ไม่มีงบแล้วเขาทำยังไง ไม่มีทาง อันดับแรกเลยนะครับประกาศเขตภัยพิบัติให้ได้ เขาจะได้ใช้งบได้ ต่อมาแล้วบอกว่ากลัวประกาศแล้วจะกระทบนักท่องเที่ยวข่าวเดี๋ยวนี้ไปทั่วโลกครับ เขารู้กันหมดว่าตอนนี้เชียงใหม่เชียงรายลำปางแพร่น่านภาคเหนือบ้านนี้ มันมาเที่ยวไม่ได้ มันไม่กระทบเพราะว่าเขาไม่มาอยู่แล้ว แล้วให้เลือกระดับความสำคัญด้วยไม่ใช่เอาลำดับความสำคัญของชีวิตคนไทยไว้ที่หลัง ชีวิตคนไทยสำคัญ คุณต้องให้ สุขภาพชีวิตคนไทยดีก่อนแล้วค่อยไปเกี่ยวกับเรื่องของ เศรษฐกิจถ้าคุณไม่ทำให้ชีวิตคนไทยอยู่รอดไปทำเศรษฐกิจมาเขาก็ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ดีใช่ไหมครับ เนาะ ช่วยกันคิดนิดนึงนะครับแล้วก็ช่วยกันแก้ไม่ใช่แบบอ๋อเป็น รัฐมนตรีรักษาการก็เลยไม่มีอำนาจมีอำนาจคุณก็ไปขอกกต.ใช้เงินไปขอสิครับกฎหมายมี ทำไมไม่ทำล่ะครับ จะรอให้คนไทยตายกันก่อนเหรอแล้วค่อยทำ บอกเลยนะครับบ้านผมผมถึงเดือดขนาดนี้มันเป็นบ้านผม แล้วผมบอกผมจะเป็นตัวแทนของคนลำปางแค่เรื่องนี้ผมไม่กล้าพูดก็ไม่ต้องเป็นถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะพูดยังไงก็จะพูดแล้วก็จะบอกเลยว่าต้องทำถ้าไม่ทำก็ เจอกันเนาะโอเคนะครับวันนี้ผมมีแค่นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย